แต่ก็ปรากฏว่าก็มีเพื่อนครูเนี่ยเขาก็คงไปกับ family ไปไป ไปอะไรไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบครอบครัวเนี่ย แต่ ท่านก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะต้องการให้คนที่ไม่มีประสบการณ์ อันนี้ก็เป็นอีกอันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่
อันนี้ตากล้องเราสั่งมาจากประเทศไทยนะครับ โอเคครับ กลุ่มสีของเราครับช่วยส่งเสียงหน่อยครับ โอเค โอเค ทางนี้อ้าว โอ้พร้อมน่าดูเลย
คอยดูแลให้ความสะดวกกับเราทุกๆอย่างเลย
ประทับใจมาก He's very nice.
ครูทูกาญจนบุรีแนะนำตัวเลย Bangkok
บูทูนนทบุรี
การสามค่ะ ยะลาสองค่ะ
So what tools must I use? What tools? The, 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 which one? Arrow tools, right? Okay, so you can actually use some, you can use
เป็นบริเวณอาคารที่ ออกจาก ห้องเรียนมา ครับอาคารที่ขึ้นไปเรียนอยู่ที่ชั้นห้า
ขณะนี้เป็นการประชุมกลุ่มย่อยของ Blue ทู โดยมีท่านอาจารย์กอบชัย ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของกลุ่ม Blue ทู กำลังหา สมาชิก เพื่อแบ่งกลุ่ม ในการเข้ารับการอบรมในวันที่สามคือวันพรุ่งนี้นะครับ
เราจะข้าม
เรือนะ เรือเรือเขาเรียกเรืออะไรเรือใหญ่มาก เรือท่องเที่ยว วันนี้ฝนตกเลยทำให้ เราได้ทัศนียภาพที่ไม่ดี ที่เห็นเนี่ยเป็นเรือเหมือนเรือเรือเขาเรียกเรือสำราญอะเรือใหญ่ มองไม่เห็น ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้า เป็นเรือสำราญลำใหญ่ Star Vigo
ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเข้าสู่บริเวณ Underwater World นี่เป็นบริเวณทั่วๆไป ด้านหน้า ของสิงคโปร์ เนี่ยเคยดูใน สถานที่ท่องเที่ยวบอกว่าเป็น
ตรงนี้เป็นบริเวณที่แสดง
เหมือน เป็นที่แสดงสถาปัตยกรรมเหมือนเกี่ยวกับ
บริเวณนี้เป็น
ด้านต่างๆเป็นสถานที่แสดง
เรียกว่า Esplanade Mall
อาคารตรงนี้ก็เหมือนเรียกเป็นเมืองเป็นอะไรเพราะมันมีเมืองเดียวในสิง
Esplanade Mall
เป็นบริเวณที่ด้านหน้ามีรู้สึกน่าจะเป็นอ่าวนะครับอ่าวตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่หลายคนจะมาถ่ายรูปคือที่เป็นรูปสิงโตเมอร์ไลออนครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปถึงจุดนู้นตอนนี้คนกำลังเข้าอยู่กันมากมายอันนี้ให้ดูบรรยากาศภายในเนี่ยด้านหน้าจะเป็นอ่าวซึ่งมี ล่องเรือวิทยากรเราก็มาแนะนำวิธีการนะครับเหม็นเฉา
ไปไหนครับ
โอ้มิสเตอร์เหม็นเฉา
เจอไว้ใช่เจอไว้เจอ
อ๋อเฉาหลิงเฉาอ่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มา banner ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็มา ซี แซด banner open
Open ด้วย Gemini
Open แล้วก็โอเค
แล้วก็โอเค save
แล้วก็ save Champion Zone
Excuse me. Jenny may not have gone through the, the, the notes while teaching you, but basically the, the notes are supposed to help you to go through the same thing Jenny has gone through with you, so that if it's properly organized, right? If it's organized well, you should be able to follow the notes step by step and do the, exactly the same thing what Jenny has gone through. Alright, that's what question two is all about. And question three.
เหม็นฉี่
เหม็นฉี่นะเขาบอกชื่อเองนะว่าเหม็นฉี่เหม็นเฉาแอนเหม็นเฉา
ด้านนี้
อ๋อแผนกตกแต่งค่ะ
น่าจะเป็นพวก entertain
โอ้ yes yes
ตลกโอ้แต่ต่อ
โปรแกรมเมอร์
อ่ะโปรแกรมเมอร์อย่าปวดหัวสิครับ อย่าแสดงอาการปวดหัวครับ คุณพี่ครับคุณพี่ คุณพี่คุณพี่ โอ้โหกำลังง่วนอยู่เลยนะครับโอเคครับคุณพี่ทำเรื่องอะไรครับ
And tradition.
อ๋อ
Program um, is the program and
แอนมดแอนนี่มด
these are the members of
ไม่ดังไม่ดัง
เปิดยังแล้ว
น้องนีมองกล้องหน่อยน้องนีเอาเอาไปลุก
Promoting of Thailand. Welcome to Thailand. And these are the members of our group.
มีเอฟเฟกต์ด้วย Information about what where when why how.
The land
Of High Technology and Education. Information.
อันเดียวกันนั้นนะมาจาก
This program is this program this program.
ออดิทอเรียมซึ่งเราจะเตรียมการที่จะซ้อมรับใบประกาศโรงเรียนวันนี้เป็นวันซ้อมนะครับครับโอเค
ซ้อมเหรอคะ
วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับซ้อม
หนักไหม
ก็พอสมควรครับ
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ดูสิแต่ละคนนี่หน้าตาเขียวหมดเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับพี่ครับ
แค่สามคนเอง
ตีกรอบครับ
เอาใหม่
โอ้โหสวยแล้วครับสวยแล้วครับ
โยยังยังยัง
เอ่อนี่บรรดานะที่คนไทยเตรียมพร้อมที่จะแสดงนะครับการแสดง วันนี้จะเป็นพิธีการรับวุฒิบัตรบรรยากาศภายในห้องมืดหน่อยนะครับ
Ministry of Education, Singapore, Mister Edward Ho, Deputy Principal, Nanyang. Mister Chia, please. Mister Amata Chitanuwat.
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเลี้ยงหลังจากถ่ายรูปก็จะเลี้ยงอาหารเรา ตอนนี้ก็เก็บภาพ
Press Press N S sixteen Ang Mo Kio
And then
and then
search
one single trip to uh, Ang Mo Kio
two dollar fifty cents.
two dollar fifty cent. You insert coin?
Insert
ธนบัตร two dollar
two dollar
right
and uh, เป็นภาพที่เรากำลังจะกลับ
เราจะเดินทางไปสู่ต่างประเทศ
อ่าโอเคครับ
โอกาสดีครับประเทศไทยโอเคท่าน
ประเทศไทยครับ
ไปดิท่านสุพจน์
โอเคครับ
กาฬสินธุ์เขตสอง มีความดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้กลับบ้าน
ครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับ
โอกาสหน้า โอกาสหน้าคงได้พบกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ My what do you call it? My my uh, leadership with them.
สนามบินชื่อสนามบิน ชางจิง นี้คุณสองครับ เดินเข้าไปเดินเข้าไป ใช่เลยพี่
ในเที่ยวบินนี้ขอบคุณค่ะ
น้ำไหล